ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถยนต์ที่เร้าใจที่สุดแห่งอนาคต BMW M8 ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือการแสดงออกถึงความเร็ว ความหรูหราและวิศวกรรมยานยนต์ยุคใหม่อย่างแท้จริง เอ็ม แปด ถือเป็นรถที่อยู่บนสุดของสายการผลิตสมรรถนะสูงของ BMW และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันได้ถูกพัฒนาไปอีกขั้นผสาน ดี เอ็น เอ ของมอเตอร์สปอร์ตเข้ากับความหรูหราระดับพรีเมียม เพียงแรกเห็นการออกแบบภายนอกของ BMW M แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทันทีสีเทาด้านแบบ matte ช่วยขับเน้นเส้นสายอันโฉบเฉี่ยวและโค้งเว้าทางอากาศพลศาสตร์ได้อย่างงดงาม ด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่สไตล์ BMW ที่ตกแต่งด้วยสีดำเงาขนาบด้วยไฟหน้าลำแสงเลเซอร์แบบบางเฉียบที่สามารถเจาะความมืดได้อย่างแม่นยำ ช่องดักอากาศขนาดใหญ่และตัวรถที่ต่ำติดพื้น แสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์แห่งความแรงอย่างแท้จริง เมื่อมองจากด้านหลังการออกแบบยังคงความประณีตฝากระโปรงหลังดูมีมิติพร้อมสปอยเลอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ท่อไอเสียแบบสี่ท่อและไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทำให้ด้านหลังของ เอ็ม แปด ดูทรงพลังและสปอร์ตสุดๆ ใต้ฝากระโปรง BMW M แปด ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลัง วี แปด Turbo คู่ขนาด สี่จุดสี่ ลิตรให้กำลังมากกว่า หกร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ M Steptronic แปด สปีดที่ลื่นไหลทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม วินาทีพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและควบคุมได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือทางโค้งคดเคี้ยว แต่พละกำลังไม่ใช่ทุกอย่างภายในห้องโดยสาร เอ็ม แปด ได้ถูกออกแบบให้เป็นดั่งห้องโดยสารแห่งความหรูหรา ใช้วัสดุระดับพรีเมียมอย่างหนังเมริโนคาร์บอนไฟเบอร์และอัลกันตาราแผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่ประกอบด้วยหน้าจอโค้งที่รวมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลและหน้าจอควบคุมไว้ในหนึ่งเดียว ใช้ระบบ iDrive เก้า ที่รวดเร็วและชาญฉลาดรองรับการสั่งงานด้วยเสียงท่าทางและการอัปเดตแบบ โอ ที เอ เบาะนั่ง M Sport แบบมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศให้การรองรับที่ยอดเยี่ยมในทุกการขับขี่ พร้อมไฟสร้างบรรยากาศภายในที่สามารถปรับแต่งได้ตามอารมณ์ และระบบเสียง Bowers and Wilkins Diamond Surround Sound ที่ให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ตในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และผู้ช่วยจอดรถแบบ เอ ไอ ที่ช่วยให้การขับขี่ในชีวิตประจำวันสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น BMW M แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตสมรรถนะสูงแต่คือสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและพลังที่กลมกลืนกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือบนถนนโล่งๆ เอ็ม แปด ก็พร้อมมอบประสบการณ์ที่เหนือระดับให้กับคุณ หากคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความเร็ว ความงามและเทคโนโลยีขั้นสุด BMW M แปด ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์รถยนต์สุดล้ำได้ที่นี่กับ MKR Auto